คำทำนายดวงชะตาวันที่ 24 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดี พระพฤหัสบดี 5 ซึ่งเป็นดวงดาวแห่งสติปัญญา การเจริญเติบโต โชคลาภ และคุณธรรม ภาพรวม ธรรมชาติของท่านที่รักการเรียนรู้และมองการไกลของดาวพฤหัสบดี จะทำหน้าที่เป็นสมดุลอันยอดเยี่ยม กับพลังงานที่เข้มข้นของดาวอังคารและดวงจันทร์ในวันนี้ ท่านมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นภาพรวม และค้นหาบทเรียน หรือโอกาสในการเติบโตที่ซ่อนอยู่ภายใต้แรงขับเคลื่อนอันแรงกล้าของวัน ความท้าทายของท่านคือการชี้นำพลังงานอันทรงพลังนี้ด้วยสติปัญญาและคุณธรรม เพื่อแปรเปลี่ยนแรงกระตุ้นดิบ ให้กลายเป็นการขยับขยายที่มีเป้าหมายและคุณค่า ดาวพฤหัสบดีไม่ได้ทำหน้าที่กดทับพลังงานของวันนี้ แต่ทำหน้าที่มอบเป้าหมายที่สูงขึ้น และทิศทางที่ถูกต้องกับพลังงานนั้น การงาน วันนี้เป็นวันแห่งการลงมือทำอย่างมีกลยุทธ์ ในขณะที่คนอื่นอาจจะกำลังทำสิ่งต่างๆ ไปตามแรงกระตุ้น ท่านสามารถนำพลังของวันมาใช้ในการริเริ่มโครงการที่สอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวได้ เป็นวันที่ดีเยี่ยมสำหรับการสอน การให้คำปรึกษา หรือการขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีประสบการณ์สูง ความยุติธรรมในใจของท่าน จะทำให้ท่านเป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่ยอดเยี่ยมในความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น โอกาสในการขยายขอบเขตหน้าที่การงาน หรือรับผิดชอบโครงการที่จะมอบการเรียนรู้และการเติบโตที่สำคัญกำลังรอท่านอยู่ และมีแนวโน้มจะได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชา อุปสรรคที่ต้องระวังคือ แนวโน้มที่จะมองโลกในแง่ดีเกินไป หรือรับปากในสิ่งที่เกินกำลัง พลังของวันนี้อาจจะทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ ซึ่งอาจนำไปสู่การรับงานมากเกินกว่าที่จะจัดการได้ การเงิน อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนำมาซึ่งโชคและโอกาส ช่องทางทางการเงินอาจปรากฏขึ้น แต่ต้องอาศัยการตัดสินใจที่เด็ดขาดของดาวอังคารในการคว้ามันไว้ เป็นวันที่ดีสำหรับการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา การเดินทาง หรือการเติบโตในระยะยาว อย่างไรก็ตาม ความเสี่ยงมาในรูปแบบของความใจกว้างที่มากเกินไป การผสมผสานของอารมณ์ที่อ่อนไหวของดวงจันทร์ กับธรรมชาติที่เมตตาของท่าน อาจจะนำไปสู่การให้ยืมเงิน หรือบริจาคโดยขาดความรอบคอบ จงเป็นผู้ให้แต่ก็ต้องมีความสุขุมคัมภีร์ด้วย แนวทางที่ดีที่สุดคือ การลงทุนในตนเอง ใช้ทรัพยากรของท่านไปกับคอร์สเรียน หนังสือ หรือประสบการณ์ที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะ ซึ่งจะนำไปสู่ผลตอบแทนที่ดียิ่งขึ้นในอนาคต ความรัก คนโสด ท่านอาจจะรู้สึกสนใจในบุคคลที่มีพลังและมีความกระตือรือร้น อิทธิพลดาวอังคาร แต่ในขณะเดียวกันก็มีแนวคิดทางปรัชญา หรือจิตวิญญาณที่สอดคล้องกับท่าน อิทธิพลดาวพฤหัสบดี ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะทั้งน่าตื่นเต้นและมีความหมายลึกซึ้ง คนมีคู่จงนำพลังอันแรงกล้าของวันนี้ไปใช้ในการวางแผนอนาคตร่วมกัน พูดคุยถึงความฝันที่ยิ่งใหญ่ เช่น การเดินทาง การซื้อบ้าน หรือการสร้างครอบครัว ใช้แรงกลับของวันนี้ในการเริ่มต้นทำขั้นตอนแรกที่เป็นรูปธรรม เพื่อไปสู่เป้าหมายร่วมกันนั้น จงหลีกเลี่ยงการทำตัวเป็นผู้สั่งสอน หรือแสดงตนว่าเหนือกว่าในยามที่มีความเห็นไม่ตรงกัน สุขภาพ ดาวพฤหัสบดีอาจมีความเกี่ยวข้องกับตับ และการบริโภคที่มากเกินพอดี พลังที่หุนหันพลันแล่นของดาวอังคารและดวงจันทร์ อาจล่อใจให้ท่านตามใจปากกับอาหารหรือเครื่องดื่มที่มากเกินไป เจตนารมณ์ของวันมหิดล คือการสร้างความสมดุลและความเป็นอยู่ที่ดี จงใช้สติปัญญาของท่านในการเลือกรับประทานสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ นำพลังของวันนี้ไปใช้ในการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับโภชนาการ หรือเริ่มต้นแผนการออกกำลังกายที่พอเหมาะและยั่งยืน คิดถึงสุขภาพในระยะยาว ไม่ใช่ความสุขในระยะสั้น อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคหลักของท่านคือ แนวโน้มที่จะยึดมั่นในความถูกต้องของตนเองมากเกินไป หรือการมองข้ามรายละเอียดในทางปฏิบัติ เพื่อมุ่งไปสู่วิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ สติปัญญาของท่านจำเป็นต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงในสถานการณ์นั้นด้วย คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงานสำหรับทุกๆ แนวคิดที่ยิ่งใหญ่ที่ท่านมีในที่ทำงานในวันนี้ ให้ระบุสถานะ 3 ขั้นตอนที่สามารถลงมือทำได้ทันที การทำเช่นนี้จะช่วยแปลวิสัยทัศน์ให้กลายเป็นการกระทำที่เป็นรูปธรรม การเงิน ก่อนการตัดสินใจทางการเงินอย่างรวดเร็ว ให้ถามตัวเองว่า สิ่งนี้ยุติธรรมต่อทุกฝ่ายในที่เกี่ยวข้องไหม และผลกระทบในระยะยาวคืออะไร การตัดสินใจก่อนที่จะลงมือทำในเรื่องสำคัญ ให้ปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพ หรือที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ ธรรมชาติของท่านจะเติบโตได้ดีเมื่อได้รับคำแนะนำที่ชาญฉลาด